สวัสดีครับ มื้อนี้ก็เป็นมื้อวันที่ 15 วันพุธ เดือนมกรา ปี 68 นะครับ เพราะว่าก็เห็นราคายางอยู่ในโรงงาน ทุกโรงงานราคาเปิดมีบวก มื้อนี้วันที่ 15 บวก บวกบ่หลายแล้วครับ ขอให้มันบวก เพราะว่าเฮาชาวสวนยางกัน ยางในสวนผมก็เริ่มเต็มถ้วย ยางได้ 5 มีดพี่น้อง โอ้ บางต้นก็เต็มแล้ว บางต้นก็เหลือ ต้นนี้ออกหลายแน่ก็ประมาณล้นๆ ถ้วย 5 มีดแล้ว ไปโทรเช็คราคายางอยู่โรงงาน เพราะว่าผมมีญาติๆ กัน เพิ่นทำงานอยู่โรงงานศรีตรังเนาะพี่น้อง มื้อนี้กรีดสวนนี้ กรีดทุกมื้อ บ่หยุดจักมื้อ ของผมนี่กรีดทุกมื้อ แต่ว่าคนทำงานทุกมื้อ แต่ว่ายางนี่หยุด มื้อนี้นี่กรีดสวนหนึ่ง อีกมื้ออื่นจะไปกรีดอีกสวนหนึ่งนะครับ เฮ็ดแบบนี้ สวนละบ่หลายดอกครับ สวนละ 5 ไร่ 6 ไร่ สวนนี่ 5 ไร่ อีกสวนหนึ่ง 6 ไร่ กรีดมื้อเว้นมื้อ ยางเวลาจกจากถ้วยน้ำมันเลี้ยงมันสิบ่หลาย ยางสิแข็งดี น้ำหนักยางก็ดี แต่ว่าถามคนอยู่โรงงานเพิ่นว่าถ้ากรีดคู่มื้อนี่เปอร์เซ็นต์ยางบ่ดี เวลากรีดนี่หลาย คือจั่ง 6 มีดจั่งซี้ ถ้ากรีดมื้อเว้นมื้อ 6 มีด คืนหนึ่งจะได้ยาง 400 ต้นนี่ คืนหนึ่งนี่สิได้เปอร์เซ็นต์ยาง น้ำหนักยางอยู่ 50 60 โล แต่คันกรีดคู่มื้อนี่ เวลาจกขายแล้วได้บ่หลายเด้ เพิ่นว่า ได้พอปานกัน แต่ว่าออกมาเฮ็ดงาน ออกมาทำงานนี่ ออกมาทุกมื้อ แล้วก็เมื่อยทุกมื้อ แล้วก็เปลืองหน้ายางพร้อม มันว่า เปลืองหน้ายาง คันมันขี่รถไป ขับรถไปกรีดยางก็เปลืองค่าน้ำมันไปซื่อๆ อันนี้ก็แม่นความจริงเด้อ ผมทดสอบเบิ่งแล้ว มันมีสวนของพี่น้องผมเพิ่นกรีดคู่มื้อนี่ 7 มีดเพิ่นเฮ็ด 7 มื้อ ได้ขายยางดูอยู่ แต่ว่าได้แค่ 200 โล บ่หลุด ได้หลายสุดบ่เกิน 230 จำนวนยางเพิ่นก็ส่ำของผม แต่ว่าของผมนี่สิได้ 300 โล ผมกรีดอยู่อีกสวนหนึ่งของผมกรีดอยู่ 400 ต้นจะได้อยู่ 320 โล อยู่ประมาณนี้ครับ บ่หลุด 300 กรีดมื้อเว้นมื้อ โอ้ ยางเลย ยางราคาขึ้นเด้ครับช่วงนี้ อาจจะมีบวกไปเรื่อยๆ ผมก็อยากให้ภาวนาให้มันบวกไปเรื่อยอยู่ เพราะว่ามันก็ชาวสวนยางเฮาก็บ่ได้คิดต่อหยัง คิดต่อนำแต่ยางนี่แหละครับ โอ้ ติดเลยตั๊กแตนตายแห้ง อันนี้ก็มีแหน่ มีแหน่ปะปาย อาจสิเป็นน้ำที่เฮาสมมานำน้ำกรด บ่หลายเด้ครับ ส่ำนี่ เวลาจกยางออกนี่ บ่หลาย ถือว่าบ่หลาย แข็ง แน่นเป๊ะเลย โอ้ ยางบ่ยุบเด้อครับ กรีดมื้อเว้นมื้อนี่ยางบ่ยุบ น้ำเลี้ยงบ่หลาย เดี๋ยวมาเบิ่งถ้วยนี่ บ่คือเฮากรีดนำ กรีดนำนี่สิน้ำหลาย อันนี้ก็ถือว่าบ่หลายเลยครับนี่ เทออก สังเกตเบิ่งง่ายๆ ครับ นี่เห็นบ่ เท่านี้ละ ของเขาเจ้านี่กรีดคู่มื้อนี่เทโจก โจก โจกออก ครับผม โอเคครับ คลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงแค่นี้แหละ สวัสดีครับ